ทักษิณมาเองตอบสื่อนอกชัดทำไมถึงกลับไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความแจ้งว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร เตรียมตัวเดินทางกลับมาไทยในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง โดยอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะไปรับคุณพ่อด้วยตัวเอง ล่าสุดนั้นสำนักข่าวดังได้อ้างอิงบทสัมภาษณ์ของนายทักษิณก่อนบินออกจากนครดูไบประเทศ ยู เอ อี ไปยังประเทศสิงคโปร์ โดยกำหนดการมายังประเทศบ้านเกิดว่าไม่เลื่อนแน่นอน และไม่เลื่อนการเดินทางอีกแล้ว การเดินทางกลับไทยครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกแต่อย่างใด เพราะมีแพลนไว้อยู่แล้ว นายทักษิณกล่าวว่ากำหนดกลับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม แต่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันหยุด ก็เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบ สิงหาคม แต่ก็มีคนไปดูฤกษ์ดูยาม ให้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เขาบอกว่าเป็นวันดี ซึ่งก็ไม่ได้เชื่อ แต่ก็ไม่อยากขัดใจ อยากให้ทุกคนรักกัน อยากให้บ้านเมืองสงบ ส่วนที่ไม่ยอมกลับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกสาว ซึ่งคงไม่ได้ฉลองในวันนั้น เพราะต้องไปนอนในคุก คงเป็นไปตามกระบวนการ รายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ ตนก็อายุเยอะแล้ว คิดถึงหลาน อยากอยู่กับครอบครัวมาก